All New Isuzu D-Max รุ่นพิเศษ X Series Unleash Your X Life.
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคู่มันมวยไทยครับสำหรับวันนี้อยู่กับผมกุมารดำชัยชนะทัศมีแล้วก็คุณออสเคโอสมบูรณ์ศักดิ์ม่วงสิริครับ
ครับก็สวัสดีกุมารดำแล้วก็แฟนรายการคู่มันมวยไทยครับ วันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจครับห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะ
ใช่มวยสนุกดุเดือดมาก
ครับ
นะครับมีครบทุกรสชาติ
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นน็อกเสมอ
พลิก
พลิก
นับ
มีหมด
โอ้โห
นะครับ คู่แรกเลยประเดิมเลยนะครับเปิดหัวคู่มันมวยไทยของเรานะครับ ในวันนี้เป็นคู่ที่สี่ของรายการระหว่างอภิสิทธิ์ ฝนจางชลบุรีครับพบกับพนมรุ้งเล็กศิษย์ใบคานพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์
ครับ
ไม่ใช่ ผู้นำฝ่ายค้านนะครับ วันนี้
อันนี้นักมวยนักมวย
นะฮะชื่อนักมวย
นะ ครับ ก็สามไฟล่าสุดของทางด้านอภิสิทธิ์ ฝนจางชลบุรีครับมีแพ้คะแนนยางโทนสิทธิ์ปันนนท์ครับ
ครับ
แล้วก็แพ้คะแนนให้กับเนรนิตบอสวิคคาออดิโอครับแต่ไฟล่าสุดนี้ก็แก้มือสำเร็จครับชนะเนร เนรนิตบอสวิคคาออดิโอครับหรือจิ้งหรีดทอง
ใช่ ปวรสิงห์นั่นเองนะครับ
ครับคนเดียวกันนะส่วนทางด้านพนมรุ้งเล็กศิษย์ใบคานครับสามไฟหลังก็มีแพ้น็อกให้กับยางโทนสิทธิ์ปันนนท์ในยกที่สี่ครับ
ครับ
แล้วก็แพ้คะแนนเพชรมณีชอชันเดชส่วนไฟล่าสุดก็ชนะน็อกขั้นเทพโรงเรียนกีฬาโคราชในยกที่สี่ครับ
พนมรุ้งเล็กนี่ฟอร์มดี
ครับ
นะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการอุดมดีกระจ่างครับ
แต่อภิสิทธิ์นี่ต้องบอกว่าเป็นมวยโปรโมเตอร์นะครับ ในศึกพุ่มพันธุ์ม่วง
ซ้อมอยู่ที่ชลบุรี
ครับ
นะสำหรับอภิสิทธิ์
ก็ซ้อมอยู่พวกเดียวกับเซียนพี่แก้วครับ
นั่นแหละครับ
โปแก้วฝนจางชลบุรี
ครับอภิรักษ์อะไรพวกนั้น
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ลุงแมนก็ซ้อมด้วยกัน
ใช่ครับ
คู่เอกนำรายการในวันนี้แหละครับ ก็เปิดเกมก็เดินหน้าจับตีเลยครับพนมรุ้งเล็ก นี่ครับโอ้โห โอ้โหแกแทงแบบเหมือนไม่มีอะไรครับ
อ่า
เดินดันแทงเลยครับนี่
เหมือนดูจะอ่อนแอนอ่อนแอนนะครับแต่เข่ากันนี่แหลมเหลือเกินครับอภิสิทธิ์พนมรุ้งเล็กนี่เน้นเน้นเดินเดินติดครับตีโอ
ครับ โอ้ย้ โอ้โหจังหวะการการคอลูกนี้นี่สวยงามครับ
ไปสะกิดของอยู่ข้างบนนะเล่นของสูงครับแบบนี้ แม่อยากไปสะกิดติ่งหูดูหน่อย <laughs> ลูกนี้
โอ้โหครับสวยงามจริงครับลูกนั้น
สถานการณ์สองยกนี่ยังเสมออภิสิทธิ์นะคุณน้อง
ครับ
นะครับยกที่สามผ่านไปนี่พนมรุ้งเล็กได้เปรียบ สองหนึ่ง
โอ้โหครับเพราะจังหวะการเดินแทงเนี่ยมันชัดนะ
ใช่ครับนี่ยกที่สี่ครับจัดมาให้ชมเลยครับ
นี่ครับโอ้ดูเรี่ยวแรงแกเหมือนจะดีกว่าครับเดินชนเลยครับอ้าวโดนจับได้ครับ แต่ไม่ล้ม
ทางด้านพนมรุ้งเล็กนี่ต้องบอกว่าตอนนี้พละกำลังเหลือกินเหลือใช้
ครับ
นะเดินเท่าไหร่ก็ไม่หมดจับไหม
อภิสิทธิ์วางแข้ง ครับ แต่ไม่ยอมเดินครับอภิสิทธิ์วางแข้งขวาไปอีก
โอ้โหสะกิดเบาๆ
แต่ แต่แข้งเหมือนไม่ค่อยมีแรงครับดูครับนี่ครับ
ครับ พนมรุ้งเล็กบอกว่าเตะมาเถอะผมรับได้หมดแหละตอนเนี้ย
เผลอๆเตะกุมารดำกุมารดำยังทนได้เลยนะ
เออ <laughs> อย่าอย่าดีกว่านะฮะ
อย่าลองดีกว่านะ
ไม่ลองครับไม่ลองครับ
โอ้โหถือว่าแรงดูเหมือนจะไม่ค่อยดีครับสำหรับทางด้านอภิสิทธิ์
ครับ
ฝนจางชลบุรี
อ่านั่นแหละครับเซียนพี่แก้ว
มาเลยครับ
อยู่ข้าง
พูดปุ๊บมาปั๊บครับ
ๆนะคุณแต่เมืองสิงห์ก็อยู่ข้างบนด้วยครับ
แฟนมวยก็เข้ามาชมกันถือว่าใช้ได้ครับ
ครับ วันนี้เข้ามาชาวต่างชาตินะสองร้อยยี่สิบเก้าคนยอดค่าผ่านประตู
ครับ
แปดแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบ
โอ้โหแปดถึงสี่
ถ้าแปดอีก ถ้าแปดอีกตัวหนึ่งนี้ได้เลยนะ
อ่าถ้าแปดถ้าสี่เนี่ยเปลี่ยนเป็นแปดเนี่ยสวยเลยนะ
คุณเพิ่มอีกสี่ร้อยได้ไหม
<laughs> ผมสองร้อยคูณสองร้อยไหมล่ะ
<laughs>
<laughs> มา ยกสุดท้ายครับทางด้านอภิสิทธิ์ก็เป็นรองแหละครับต้องเดินต่อยหมัด
ครับ สถานการณ์ตอนนี้นี่ไปแล้วครับอยู่ทางด้านพนมรุ้งเล็กได้เปรียบสิบหนึ่ง
โอ้โหครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ขาดมากนะ
ยังได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่ครับเพราะมวยคนจัดแหละครับอภิสิทธิ์
ก็ยังสู้ได้ฮะ
ครับ
มีลูกโตมีลูกเถียงอยู่
หน้าเสือแข็งโป๊ก นี่ครับก็ แต่ ต้องเดินมากกว่านี้ครับ
ครับ
โดนถีบอีกแล้วครับพนมรุ้งเล็กนี่ก็ไม่ ไม่แลกด้วยแล้วนะ
ครับ
คุมจังหวะแล้วก็ดักอยู่ข้างนอกครับมีโอกาสก็นี่เลยครับล็อกคอครับ ล็อกคอก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับอภิสิทธิ์ ยังไงครับดูเหมือนจะยอมครับโอ้โห หลายสำนักนี่ก็ชี้ไปทางด้านอภิสิทธิ์นะครับก่อนชก ถือว่าเป็นมวย สังกัดของพุ่มพันธุ์ม่วงเลยครับ
ครับ
นี่ครับแหมพยายามเดินต่อยหมัดเหมือนกัน นี่ครับ แต่หมัดไม่มีแรงนะครับโอ้โหไม่ใช่หมัดหนักครับหนักหมัดครับ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา
เรียกว่าว่ายน้ำแบบนี้
แต่ ครับ ถึงโดนก็ทำอะไรไม่ได้ครับดูครับ
เพราะว่าโอ้โหทางด้านพนมรุ้งเล็กนี่แกบอกรับได้หมด
ครับไฟนี้นี่ถือว่าเตรียมตัวมาดีครับ
เอาละครับยอมไหมฮะ
ก็คุมเกมครับ
แบบนี้ หมดยกสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับ กรรมการอุดมดีกระจ่างรวบรวมคะแนนแล้วครับแล้วก็ ยังไงครับจากกรรมการท่านสุดท้ายแล้วก็ชูมือให้ทางพนมรุ้งเล็กศิษย์ใบคานเป็นฝ่ายชนะคะแนนอภิสิทธิ์ ฝนจางชลบุรีไปนะครับ
ครับ
คะแนน สี่สิบเก้าต่อ สี่สิบเจ็ด คะแนนทั้งสามเสียงเลย
ก็ถือว่าชนะอย่างสวยเลยไงขาดลอย
ครับ
ก็เดี๋ยวคู่ต่อไปครับ ถือว่าสนุกดูเดือดนะ
ครับ
ถูกใจแฟนมวยที่ชอบ ความรุนแรง
ความรุนแรงโอ้โหและศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ถือว่าครบเครื่อง
<laughs> ครับ
นะครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่มีศิลปะแม่ไม้มวยไทย ในการออกอาวุธ
ที่หลากหลายครับ
ครับ